เข้ามาในโรงเรียนแต่เคยรู้จัก
ใช่ อ่ะ นักเรียนครับ
ใครแพ้โดนัส
นักเรียนครับ เราซื้อบอกก่อน Squid Game นักเรียนสามารถดูได้นะครับแต่นักเรียนจะต้องแยกแยะให้ถูกนะครับ Squid Game เขา สื่อถึงอะไรนักเรียนจะต้องดูให้เป็น และคิดให้ได้นะครับ สิ่งไหนที่ควรทำตาม ทำได้แต่สิ่งไหนที่ไม่ควรทำตามก็ ไม่ทำนะครับนักเรียนป .5 เก่งแล้วนักเรียนป .5 แยกแยะได้อยู่นะครับว่าเกมไหนที่ควรทำได้และเกมไหนที่ไม่ควรทำในชีวิตจริงนะครับ มันคือหนังนะครับมันคือภาพยนตร์นะครับมันคือซีรีส์นะครับ สิ่งไหนที่ไม่ควรทำตามก็อย่าไปทำตามนะครับผม วันนี้ เหมือนเดิมครับ
โอเคค่ะ
วันนี้เราซื้อจะทำให้เราซื้อไทเกอร์กินวาซาบิให้ได้วันนี้เราซื้อมาเพียบเดี๋ยวก่อน
ใช่ใช่ใช่
ก่อนอื่นครับก่อนไปเดี๋ยวถ้าเราเรียนเสร็จเดี๋ยวมีเวลาให้เราซื้อไทเกอร์กินหลายๆคำครับ ไปแบบไวๆครับ อาเกอร์เราซื้อซัวเคอเปี่ยว
เคอเปียว
เคอเปี่ยวเคอเปี่ยวตัวนี้แปลว่า
เปียว
เคอเปี่ยวตัวนี้แปลว่าตารางเรียนนะครับเคอเปี่ยวแปลว่าตารางเรียน
เปียว เคอเปียว
เคอเปี่ยวตารางเรียน ในตารางเรียนมีวิชาอะไรบ้างเดี๋ยวนักเรียนดูนะครับคำแรกไต้เหวินภาษา
ให้เหมือนภาษาไทย
ไทย อิงเหวินภาษาอัง
英文ภาษาอังกฤษ
กฤษ โชกง งานฝีมือหรือการงานอาชีพ
งาน
ฝีมือ
ชู่เฉวยคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
เคอเฉวย
科学
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
เตี้ยนหนาว
电脑
คอมพิวเตอร์
เ电脑
体育
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
พละศึกษา
พละศึกษา
ยินเย่
พละศึกษา
ดนตรี
ยินเร่
美术ศิลปะ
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 จงเหวินภาษาจีน
中文ภาษาจีน
中文ภาษาจีน
นักเรียนปิดไมค์ก่อนนะครับเราซื้อไม่ทวนละ นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า16เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราซื้อมีกิจกรรมให้ทำในตอนต่อไปนะครับแต่ตอนนี้นักเรียนมาดูครับ Squid Game เราซื้อครับเตรียมตัวนะครับ ซื้อเตรียมตัวนะครับ <laughs> เราซื้อจะได้มองเห็นนักเรียนด้วยนะครับ เราซื้อจะสมมุตินะครับจะสมมุติว่าเราซื้อที่เราซื้อเรียกสอนวิชาอะไรนักเรียนจะต้องจำให้ได้ด้วยนะครับเข้ามาครับเข้ามาเข้ามา ไม่ต้องครับเข้ามาครับเข้ามาขอแป้งด้วยครับขอแป้งด้วยครับ ขอแป้งด้วยครับ ขอแป้งด้วยครับ
โอมา
ไทเกอร์เราซื้อไทเกอร์
เราซื้อนุ้ย
เราซื้อนุ้ย
เราซื้อแยม
เราซื้อแยม
เราซื้อออมสิน
เราซื้อออมสินนะครับเราซื้อจะสมมุติแบบนี้แล้วกันนะครับเราซื้อไทเกอร์สอนวิชา คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์汉语怎么说
数
数学数学วิชาคณิตศาสตร์เราซื้อไทเกอร์จำให้ดีนะ ตัวเองสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ต่อไปเราซื้อนุ้ยเราซื้อนุ้ยสอนวิชาอะไรดี ภาษาไทยแล้วกันครับภาษาไทย汉语怎么说
泰
泰文ต่อไปเราซื้อแยม เราซื้อแยมสอนวิชาการงานอาชีพ
手
手工手工ต่อไปเห็นขยับมาครับเราซื้อไทเกอร์ขยับมาครับต่อไปเราซื้อ เราซื้อ
ออมสินเราซื้อออมสิน
เราซื้อออมสินครับ เราซื้อออมสินสอนวิชา ศิลปะ
เหมยชู่
美术美术老师
เหมยชู่
ต่อไปเราซื้อนุ่นสอนวิชาภาษาจีนแล้วกันครับ จง
จงเหวินจงเหวิน
中文老师นี่ เกม老师ครับ เกม老师คือ เกมต่อปากต่อคำนักเรียนคิดว่าในครูทั้ง5คนครับ อันนี้อะไรนะ数学老师泰文老师手工老师美术老师中文老师นักเรียนคิดว่าใครจะชนะเกมต่อปากต่อคำนี้ ให้นักเรียนพิมพ์ลงในช่องแชทครับ ครูวิชาอะไร จะมีอยู่แค่หนึ่งคนที่ชนะ ขอเสียงให้เราซื้อไทเกอร์ว่ะ
วิว
<laughs> ขอเสียงให้คุณครูภาษาไทยหน่อยครับ
วิว
ขอเสียงให้กับคุณครู อะไรนะ การงานอาชีพ
วิว
ขอเสียงให้กับคุณครูศิลปะ
เย่ เย่
ไม่ถามครูจีนแล้วมีแต่คนเชียร์
เย่
พร้อมนะครับ เกมนี้ต่อปากต่อคำคิดว่าครูวิชาไหนนะครับ พร้อมนะ
จีน
ขึ้นต้นด้วยคำว่า ขึ้นต้นด้วยคำว่า
โห
ขึ้นต้นด้วยคำว่า
หนังจอ
กระ กระ
กระทะ
กระกระ
กระเป๋า
กระเป๋า
กระดาษ
ไม่หานะ
กระดาษ
กระโจม
กระโจม
กระจก
กระจก
กระรอก
กระรอก
กระทง
กระทง
กระดังงา
กระดังงา
กระโดด
กระโดด
กระเทียม
กระเทียม
กระดึง
กระดึง ไม่ได้ไม่ได้ครับ
กระดึง
มันเป็นชื่อ มันไม่ใช่ครับ กระดึง
ภูกระดึงไงเราซื้อ
5
กระบือ
4
กระดีดกระเด็น
กระดิ่งกระดิ่ง
กระเด็นกระเด็นโอเคครับ
กระเดือกกระเดือก
กระเดือก
กระต่าย
กระต่าย
กระดุม
กระบึงเหรอครับ
กระดุม
กระสู้
กระสู้
กระเช้า
กระเช้าโอเคครับ
กระบือ
5
ต้อง
4
กระเดะ
ฮะ
กระเดะ
กระ
กระเดะกระเดะ
กระ กระแดะ
กระ
กระแดะอ่ะ
กระแต
กระแต
กระสือ
กระสือ กระสวย
กระหัง
กระหังมาอีก กระอะไรครับ กระอะไรเร็วๆกระอะไร
กระท่อมครับกระท่อม
กระอะไรห้า
กระท่อม
สี่ กระเสือกกระสนได้ไหม อ่ะ
กระถาง
กระถาง
กระดูก เดี๋ยว กระท่อมไง
กระท่อมนักเรียนอย่าเสียงดังสิ
กระท้อน
กระท้อน
กระโดดโลดเต้น
กระโดดกระโดดไปแล้ว กระโดดห้า
เดี๋ยว
สี่
เปล่ากระดิ่ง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 
สาม สอง กระโดดไปแล้ว
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
ใครที่ทายเราคือ
ล่ะ
ใครบอกว่าครูจีนนะครับ
แพ้คนแรก
ครูจีนแพ้เป็นคนแรกนะครับ ครูจีนแพ้เป็นคนแรกนะครับ
เริ่มใหม่เลยเหรอ
ใครจะเป็นคนลงโทษครับ ใครจะเป็นคนลงโทษครับ
เขาชื่อเล่น
เออไม่ลงโทษเลยครับไปอ่ะ ไปจัดการเลย
อย่าทำเราซื้อคนสวย
แบ่งๆกันนะ หันหน้าไปหา
เราซื้อคนสวยเราซื้อคนสวยจะน่าสวย
เดี๋ยวเราซื้อคนสวยจะไม่สวยเอา
เมื่อกี้ใครบอกว่าครูจีนสวย
จิมมี่
นี่พวกหนูนี่พวกหนู
สุกุล
นี่ถามเกือบทั้ง
โอ้
คนอ่ะ
นี่มันเท่ากันเลย
เช็คเช็คเช็คอ่ะใครบอกว่าครูจีนสวย
ดูหน้าแต่ละดูหน้าเราซื้อแต่ละคนอีกโคตรแค้นเลยอ่ะ
มาเถอะเราซื้อ
ใครบอกครูจีนสวยรับไม่ได้
เขาฟางบอกว่าโดนแป้งยังสวยเลย
เออ อ่ะ
สวย
ใช่
แพ้คนแรก
สวยเลย
จงเหมือนเราชื่อ
น่ารักจะตาย
เช็คเช็ค
เราซื้อน่ารัก
อ่ะจงเหมือนเราซื้อไปแล้ว
เราคือทุกคนอาจจะ
ปรบมือให้
สวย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 
เช็คเช็ค
สวยกว่า
นักเรียนได้ยินเสียงเราซื้อยูไหมครับ
เราซื้อคนสวยไม่เข้า
ได้ยินเสียงเราซื้อยูไหมครับ
ได้ยินค่ะ
โอเคครับอ่ะต่อไป ต่อไป เหลือครูอะไรนะครับ数学老师泰文老师手工老师美术老师อ่ะต่อไปคำว่า ระ รอเรือสระอะ
ระบบ
ระบบ
ระวัง
ระวัง
ระมัด
ไอ้ได้ระอะไร
ละ
รอเรือสระอะ
ระแวง
ระแวง
ระบม
ระบม
ระกา
ระกา
ระเบิด
ระเบิด
ระทม
ระทม
ระกำ
ระกำ ห้า
ละเว้น
สี่ 3
ละเว้น
ระทม
2 แล้วทมไปแล้ว
คน
ระมัดระวัง
ระมัดระวังไปแล้วโถนะโมเนี่ยนะ ใครคิดว่าชู่เฉเราซื้อนะครับไปแล้วนะครับชู่เฉเราซื้อ วิชาคณิตศาสตร์เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวเราซื้อไทเกอร์โดนแล้วทุกคน
ปูแป้งเลย
เราซื้อไทเกอร์โดนแล้ว มาใกล้มาใกล้ ใครเชียร์เราซื้อไทเกอร์นะครับไปแล้วนะครับ ครูคณิตศาสตร์ไปแล้วนะครับ
ไทเกอร์ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นเกม Free Fire เดี๋ยว1-1กับ
เชียร์
เดี๋ยวเราซื้อ
ครู
ต่อไปครับ
แป้งอย่างนั้นแหละ
ศิลปะดีกว่า
ต่อไปคำว่า ทะครับ ทอทหารสระอะ
ธนู
ท่านทนงแบบนี้ได้ครับลดลูก
ทะแยง
ทะแยง
ทะยาน
ทะยาน
ทะเบียนบ้าน
ธนู
5
ไม่ทาตี
4 3
ทะเบียนบ้านไง
ธนูธนู
2
ทะเบียนบ้าน
1
เราซื้อทะเบียนบ้าน
ไปแล้วครับ ครูอะไรนะครูภาษาไทย ครูภาษาไทย ครูภาษาไทยครูภาษาไทยไปแล้วนะครับครูภาษาไทยนะครับครูภาษาไทยไปแล้วนะครับ นะครับครูภาษาไทยไปแล้วนะครับ พี่เก่งภาษาไทยไปแล้วนะครับ ครูภาษาไทยมอง ไปแล้วครับเหลือ2คนนะครับเหลือครูอะไรนะ ครู
การงาน
เหลือครูศิลปะกับครูการงานอาชีพ手工老师和
แอดมินห้องสามต้องชนะ
美术老师好
ใช่ใช่
เอาคำว่า ประ
ประเทศ
ประเทศ
ประปราย
ประยุทธ์
ประปราย
ประยุทธ์
เฮ้ย
ยุทธครับ
ใครเล่นประยุทธ์
ประยุทธ์ประยุทธ์ปรินาประวิตร
ไม่หายประยุทธ์
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาประยุทธ์ไม่เอา
ประยุทธ์
ประยุทธ์ปรินาประวิตร
ประดอย
ประดิษฐ์ประดอย
ประสงค์
ประสม
ประสาน
ประสาน
ปราป้อม
ประสา
ประสา
ปราว่ม
ประยุทธ์
ประโยค
ประโยค
ประปรานปรา
วิทย์
ประเพณี
ปราน
ประเพณี
ประยุทธ์ ปราปราน
ประโยคไปแล้วใช่ไหมคะประโยชน์
ประโยชน์ประโยชน์
ประทะ
ประทะ
ประทะที่ปะทะกัน ประทัด
ประทัด
ประธาน
ประสงค์
ประสงค์
เอ้า
ประธาน
5
ได้
4 3
ประยุทธ์ประยุทธ์
2
ประโคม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 
ฮะ ประโคม
ประสาน
ประสานไปแล้วไปแล้ว
ประยุกต์ ประยุกต์
ประจุ
ประยุกต์
ประปา
ประจุดไม่มี
ประยุกต์ไม่ใช่ประยุทธ์
ประกอบ
ประกอบโอเค
ประกอบไปแล้วประกอบ
5
เอ๊ะ
4
ประดุด
ประประจำวัน
ฮะ
2 1 0หมดเวลา
ประดุด ประดุดได้ครับ
ประธานประธานประธาน
ประธาน
ประธานประ
5
ประจำวันครับ
4
ประมุข
ประจำวัน
ประมุข 5
ประจำวัน
4
ประจำวันครับ
ประสงค์ไปแล้ว
ประยุทธ์
ประจำเดือน
3
ประ
ประจำเดือน
ยุทธ์
2
ประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์
1
ประยุทธ์
0 อ้าว
ประยุทธ์ ประจำเดือน
ครูไปแล้วครูศิลปะไปแล้ว
โอ้ครูศิลปะบอกว่าประยุทธ์ก็ไม่ตอบว่า
เรียบร้อย
ครูที่รอด ครูที่รอดคือคุณครูการงานอาชีพนะครับครูการงานอาชีพ <laughs> ไปแล้วนะ นี่ขนาดเบาๆนะครับขอบคุณเราซื้อทั้ง4ท่านครับ5ท่านครับ ครูที่ชนะคือคุณครู โซโกงเราซื้อนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่า โซ วันนี้ถ้านักเรียนทำเสร็จ ผลงานชิ้นนี้เดี๋ยวท้ายคาบเราซื้อจะเล่นเกมกับเราซื้อไทเกอร์อีกหนึ่งรอบนะครับแต่มาดูกันก่อนว่า ในสถานการณ์นี้เราเปิดเรียนไม่ได้นะครับเราเปิดเรียนไม่ได้อาทิตย์นี้เราซื้อเลยเก็บคะแนน บทนี้ ให้ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับให้ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับ เราซื้อจะให้ถ่ายตอนนี้เลยนะครับ เราซื้อจะให้ถ่ายตอนนี้เลยนะครับ เราซื้อจะให้ถ่ายตอนนี้เลยใครที่มีมือถือให้นักเรียนถ่ายตอนนี้เลยวิธีการถ่ายง่ายๆครับให้นักเรียนถ่ายที่ตารางเรียนของนักเรียนครับ
หนังสือต้องตัดต่ออีก
ที่นักเรียนเขียนในหน้า16ครับแล้วนักเรียนพูดตามนี้ครับ พูดตามนี้นะ เราชื่อเห่าขึ้นข้างบนครับสวัสดีคุณครู今天我来说我的课表วันนี้ฉันมาพูดเรื่อง ตารางเรียนของฉัน ใครไม่ทันบอกนะครับ พูดตามนี้เลย
ชื่อลงในครั้งใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
เอาลงในครั้งใช่ไหมครับ
老师ครับ
เดี๋ยวเราซื้อเอาลงให้ครับ
แล้ว 老师จะเอาลงในไลน์กลุ่มผู้ปกครองไหมครับ
ได้ครับได้ครับตอนนี้ดูนี่ก่อนดูประโยคครับให้นักเรียนจดสคริปต์ก็ได้แล้วแต่จะไม่จดหรือจดก็ได้ 老师好今天我来说我的课表วันนี้ฉันมาพูดตารางเรียนของฉัน แล้วนักเรียนยกขึ้นมาแค่2วันครับ2วันวันไหนก็ได้วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ยกมาแค่2วันตัวอย่างเช่น星期一有จุดจุด课มีวิชาอะไรบ้างใส่ไปตัวอย่างเช่นมีภาษาไทยก็星期一有泰文课中文课数学课英文课แบบนี้เป็นต้นนะครับอีกหนึ่งวันก็
เราชื่อถ้ามันไม่มีวิชาอื่นนะ
แล้วแต่นักเรียนจะเอาวันไหน อะไรนะครับ
ถ้ามันไม่มีวิชา ถ้ามันไม่มีวิชา
อ๋อถ้ามันเป็นวิชาที่ไม่มีอยู่ในบทเรียนนักเรียนไม่ต้องพูดครับ
Active Learning เราชื่อ
นักเรียนไม่ต้องพูด ตัวอย่างอีกหนึ่งครับ星期五
วันจันทร์วันจันทร์
有泰文课数学课手工课电脑课แค่นี้ครับ นักเรียนจะต้องพูดแค่นี้ครับ พูดมาแค่2วันครับ老师好今天我来说我的课表星期一有什么课อันนี้เราซื้อไม่ได้ฟิกนะครับว่าจะต้องเป็นวันจันทร์กับวันศุกร์นะครับ5วันนักเรียนเลือกมาแค่2วันครับ5วันเลือกมาแค่2วัน ตอนนี้ใครไม่เข้าใจถามเราซื้อได้นะครับ